ฟังทุกมุม แน็ก ชาลีโพสต์รหัสมอร์สลอยๆ แฉดราม่าพี่สาว4คนไลฟ์แข่งตลาด ปูแจงชัดทุกคำตอบ จากกรณีดราม่าที่เป็นกระแสสั่นสะเทือนในวงการบันเทิง ระหว่างแน็ก ชาลีไตรรัตน์นักแสดงหนุ่มชื่อดังและพี่สาวทั้ง4คน ซึ่งกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกโซเชียล พร้อมการแยกทางของปูศศิธรอดีตผู้จัดการส่วนตัว ที่ทำงานร่วมกับแน็กมานานหลายปี ประเด็นนี้ถูกจับตามองมากขึ้นหลังจากแน็กได้โพสต์ข้อความ ที่แฟนคลับเรียกว่ารหัสมอร์ส โดยตีความว่าเป็นการสื่อสารถึงความขัดแย้งระหว่างเขากับพี่สาวทั้ง4คน ขณะที่พี่สาวเองก็ลุกขึ้นมาชี้แจงความจริงอีกมุมหนึ่ง ด้านปูศศิธรซึ่งถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุการแยกทาง พร้อมยืนยันว่าการจากกันครั้งนี้ไม่มีเรื่องเงินหรือการโกงเข้ามาเกี่ยวข้อง ปูศศิธรอดีตผู้จัดการส่วนตัวของแน็ก ชาลี ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อออนไลน์ โดยระบุว่าการแยกทางกับแน็กไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอย่างที่หลายคนเข้าใจ พร้อมทั้งยืนยันหนักแน่นว่าไม่ใช่เพราะเรื่องโกง เพราะหากมีเรื่องไม่